เว็บขั้นเทพเติมเกมราคาถูกนะครับ เติมได้หลายเกมเลย โดยเฉพาะ Free Fire RoV นะครับ หลักๆก็ Free Fire นะครับ บอกเลยว่าราคาถูกมาก
และมีระบบส่งของขวัญภายในเกมด้วยนะครับ
ๆนะครับ ลิงก์ด้านล่างปักหมุดเลยครับ ดีวัยรุ่น Roblox ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่เกมปลูกผักนะครับในแบบปลูกผักนะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงอีเวนต์นะครับเขาเรียกว่าอีเวนต์ปีนต้นยักษ์หรือเปล่านะครับ อีเวนต์นี้นะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ว่าให้เรานำผลไม้ที่ เขาต้องการนะครับ เขาจะต้องการผลไม้ทุกๆ1ชั่วโมงนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะมีอย่างเช่นล่าสุดตอนนี้ครับ ก็เป็นทางด้านต้นไม้ยืนต้นนะครับก็อย่างเช่น มะม่วงอะไรเงี้ยก็มานะครับมะม่วงหรือว่าเป็นทางด้าน เขาเรียกว่าต้นอะไรอ่ะต้น มะพร้าวอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกประเภทเบอร์รี่ หรือว่าต้นไม้มีหนามอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเนาะก็ แล้วก็จะเป็นประเภทพวกแบบว่า ต้นดอกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็นแบบพวกมันอะไรเงี้ยหรือเปล่านะครับ ก็จะปรับไปเรื่อยๆนะครับ เบอร์รี่มัน แล้วแต่นะครับ ตรงนี้เขาต้องการอะไรแล้วก็มาให้นะครับ ตรงนี้เขาต้องการยืนต้นนะครับยืนต้นนะครับ แล้วก็ หามานะครับ ตอนนั้นมีหนามโอ้โหหากันให้ควักเลยนะครับ ต้นไม้ยืนต้น อันนี้น่าจะได้นะ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ ไม่รู้นะครับว่าได้หรือเปล่า ได้นะครับป่ะ56นะครับได้นะครับ แล้วก็แค่สะสมตรงนี้ขึ้นไปให้มันครบ900นะครับ ต้นสนได้นะครับ อันนี้ต้นไม้ยืนต้น แล้วก็เอาให้เขาครับ ที่เรามีนะครับ เห็นไหม เมื่อกี้ต้นสนใช่ไหมครับ ต้นไม้ยืนต้น อันนี้น่าจะไม่ได้เพราะว่าเป็นองุ่นไม่ยืนต้น อันนี้ได้เปล่า ลองดูนะฮะ อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่หนา เอาเหมือนเมื่อกี้แหละต้นสนนะครับ ต้นสนเอาแน่นอน มะพร้าวอย่างเงี้ยแน่นอนนะครับมะพร้าวได้แน่นอน อันนี้ไม่ได้เก็บมานะครับ แนะนำว่าให้มะพร้าวนะครับมะพร้าวนี่น่าจะไหวนะครับ จริงผมมีส่วนหนึ่งอะแต่แบบ ไปไม่ได้นะครับ เอาได้ละนะครับ โหลดรอโหลดรอโหลดเนี่ยเราปลูกไว้เลยนะของพวกนี้ครับมันได้ใช้หมดเลยนะครับเนี่ย ปลูกไว้เลยครับ แก้วมังกรมีหนามนะครับปลูกไว้เลยนะครับ แอปเปิลได้ใช้แน่นอนนะครับ ต้นสนนะครับปลูกไว้เลยนะครับพวกนี้นะครับได้ใช้แน่นอนนะครับ เอาไปเขาเรียกว่าเอาไปอัปเกรดนะครับอัปเกรด นี่ ปลูกไว้ได้เลยครับเดี๋ยวทุกหนึ่งชั่วโมงครับเขาก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆอัพไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยป่ะ ต้องการยืนต้นอยู่นะครับเนี่ยแล้วก็อัพไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับตอนที่อัปเดตแล้วมันมีอะไรบ้างนะครับผมพอดีผมเล่นถึง900แล้วเมื่อคืนนะครับ แต่ตอนนี้ก็ รอบใหม่นะครับมาดูกันเลยครับ เลยแล้วเนี่ย แจ๋วแจ๋วแจ๋วนะครับนี่ โดดลงเลยก็ได้ ปั๊บ ไปมันเหลืออีกอันหนึ่งเราไม่ได้เก็บ ทางลัดก็คือปีนต้นพี่บอมมาครับง่ายสุด อ้าว แห่ ปีนเสาเล่นแห่ มีงานหนึ่งเป็นอะไรไม่รู้นะ ปีนป่ายปีนป่าย รัดไม่ได้เหรอนี่ เป็นไรไม่รู้กระดูก กระดูกกระดูก วาบเลย โอเคสำเร็จละนอนหลับละวันนี้ ซื้อ อ้าวสีแดงมาขายฝ้าย สีแดงมาขายน้องๆ สีแดงมาขายครับ เดี๋ยวสปริงเกอร์แดงมาขายครับ อยู่ก็มาขายเนี่ยนะ สปริงเกอร์แดงมาขายครับอ๋อไม่มีใครมาเลย สปริงเกอร์แดงมาขายครับไปรถ เจอกันเจอกันขอบคุณมากครับ ไปแล้วนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่เด้อ ไปแล้วครับปุ้ยปุ๋ยครับ